เกิดมาเพื่อรักเธอเท่านั้น จะรักเพียงเธอ
คุณอันครับ ขอบคุณครับ หิวยังครับคุณอัน
หิวแล้วค่ะ ทานเยอะๆนะคะ
ลุยเลยนะครับ
ค่ะ อุ๊ย
คุณอันโทษครับ
อ่า
โทษทีนะครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะตรงแบบนี้ค่ะ
ผมเช็ดออกให้นะครับ
ค่ะ
ยังแสบอยู่ไหมครับ
นิดนึงค่ะแต่ว่า น่าจะดีขึ้นแล้วค่ะขอบคุณนะคะคุณนนท์
ขอโทษทีนะครับ ผมไม่บีบแล้วก็ได้ครับมะนาว
น้องครับเดี๋ยวก่อน
โอ๊ยอะไรพี่
เก็บขยะด้วยครับ เก็บขยะไปทิ้งครับ
ยังไงอ่ะ ท่านต้องทำตามคำแนะนำของผมบ้างนะครับ
ครับคุณหมอ ผมจะพยายามทำงานให้น้อยลงพักผ่อนให้มากขึ้นแล้วก็ทานยาตามที่หมอสั่งครับ
แค่พยายามไม่พอนะครับ ท่านต้องทำให้ได้ ไม่อย่างนั้นอ่ะโรคหัวใจอาจจะกำเริบขึ้นมาได้
ครับคุณหมอ แต่ผมขอคุณหมอนะครับว่า อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกลูกสาวผม ผมไม่อยากให้แกไม่สบายใจ
ครับ
ขอบคุณมากครับคุณหมอ
ครับมานะครับ
ไงลูก
พ่อ คุณพ่อเป็นอะไรหรือเปล่าคะเห็นคุณหมอมาค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกลูก หมอก็แค่มาตรวจพ่อตามปกติเท่านั้นเองไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงหรอกลูก <laughs> แล้วทำไมกลับมาซะเย็นล่ะลูก อ้าว แล้วรถล่ะรถคันใหม่ล่ะ
พอดีเดี๋ยวทางโชว์รูมเขามาส่งนะคะคุณนนท์เขาแนะนำให้อันติด navigator เพราะว่าเขากลัวอันขับรถหลงค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ส่วนที่กลับเย็นเนี่ยเป็นเพราะว่าอันไปรับชุดที่สั่งไว้ค่ะ กลายเป็นว่าวันนี้อันรบกวนคุณนนท์ทั้งวันเลยอะ
<laughs> เออสงสัยคงจะเหนื่อยแย่เลยนะคุณชานนท์ วันหลังคงไม่อยากจะไปไหนมาไหนกับลูกอันละมั้ง
ไปสิครับ แค่นี้สบายมากเลยครับไม่เหนื่อยเลยครับ
<laughs> ไปเข้าบ้านกับลูกไป
ค่ะ
คุณนันครับ เอาไว้ไหนครับ
ตามอันมาค่ะ
อ้าวทำอะไรกันอยู่จ๊ะ
ชักช้าจังนะแกน่ะ กี่โมงกี่ยามนะคะ
นี่ฉันมีอะไรจะมาอวด
โห แกนี่มันแพงมากเลยไม่ใช่หรอ
ก็ไม่แพงเท่าไหร่หรอกแกก็แค่50,000อะ
50,000นี่แกตกเป็นตัวประกอบกี่คิวเนี่ยแกถึงจะได้มาเนี่ย
โอ๊ยตัวประกอบอะไรกันแกฉันก็แค่มีปัญหาการเงินใส่ชุดนักศึกษาไปหาเสี่ย ต่อให้จะเป็นเสี่ยโรงงานน้ำปลาก็เหอะแก don't care ค่ะ
นี่แกอย่าบอกนะ ว่าแกขายตัว
นี่ เขาเรียกว่าเปลี่ยนสินทรัพย์ให้เป็นทุนแกสนใจทำกับฉันไหม แกล่ะ สนใจไหม
เสียอะไรจะหาย50,000
เฮ้ย แก ลุก
อะไรของแก
ดูนั่นสิ น่ากินเวอร์
ใครอะแก
เออ ใครอะ
อ๋อ คุณอธิเบศเพื่อนผู้กำกับหมูไง
กับหมูเหรอ
คุณอธิเบศอะ
หล่อมาก
เข้าห้อง VIP ด้วยอะแก ฉันจะมีโอกาสเข้าห้อง VIP ไหมนะ
โอ๊ย แก หยุดท้อจ้ะ นั่ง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 กินเหล้า
อิดมโนค่ะ นั่งลงค่ะ
โอ๊ยพอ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 ได้แต่มองแหละแก
Shut up and drink ค่ะ
เหล้าแก้วหนึ่งจ้ะ ชน รอแป๊บหนึ่ง Cheers
เอ้า ชน
พี่นนท์
ดาว นี่ดึกแล้วเนี่ย ยังไม่เข้าบ้านอีกเหรอ
ยัง ฉันรอเอานี่มาให้พี่อ่ะ อ่ะ
อะไรอ่ะ
พี่นนท์ วันนี้ที่พี่บอกว่า พี่ไม่ว่างติดธุระเนี่ย ธุระอะไรหรอ
อ๋อ ท่านประธานให้พี่พาลูกสาวท่านประธานไปรับรถที่สั่งเอาไว้
ลูกสาวท่านประธาน
ใช่
แล้ว แค่ไปรับรถเหรอ คือว่า คือพอดีวันนี้ฉันไป <laughs>
ไป
ไปซื้อของขวัญให้พี่ไง แล้วก็ ฉันก็เลยบังเอิญ เดินไปเห็นพี่กับ ลูกสาวท่านประธานคนนั้นนะอยู่ในร้านอาหารด้วยกันน่ะแล้วก็ดูแบบ ดูสนิทกันน่ะ นั่นแหละ พี่คิดอะไรกับเขาปะเนี่ย
เกิดมาเพื่อรักเธอเท่านั้น จะรักเพียงเธอเท่า